สวัสดีครับนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ นะฮะท่านผู้ชมทุกคนเลยที่จะชมหนังเรื่องนี้นะครับลิขิตรักขัดใจแม่หรือ The One นะครับที่เป็นผลงานของพระนครฟิล์มแล้วก็เป็นผลงานชิ้นแรกของพวกเรานะฮะ
ใช่ครับผม
วันนี้เสียดายพี่ต้อไม่มานะครับแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับเอาจากขวาสุดเลย
อ่ะผมชื่อต้นข้าวนะครับ รับบทเป็นสืบสายนะครับ
จากขอนแก่นครับแหมวันนี้เขาก็ดิ่งตรงมาเลยนะครับส่งตรงมาจากขอนแก่น
ใช่ครับ จากใช่จากขอนแก่นเลยครับ
และนี่ครับอันนี้เป็นนางเอกครับนางเอกที่ทุกคนจะต้องเห็นในโรงวันนี้กันนะชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลพนดานามสง่าค่ะ ชื่อเล่นชื่อดรีมค่ะ รับบทเป็นวาดดาวค่ะ
อืม วาดดาวนะฮะผมเองครับต้นกล้าครับผมจะได้เห็นแน่นอนนะครับในโรงทุกภาพยนตร์ที่นี่เลยนะครับต้นกล้าครับฝากเนื้อฝากตัวไปด้วยนะนะครับผม
อย่าลืมไปดูนะคะ
ตอนนี้เราก็มีเสื้อมาฝากนะครับก่อนที่จะ เชิญชวนทุกคนนะครับไปดูหนังเรื่องนี้กันนะเราก็มีเสื้อมาฝากเสื้อที่เขียนว่าลิขิตรักขัดใจแม่นะฮะเหมือนกับที่อ๊อฟใส่อยู่นี่เองอ่าทุกคนด้วยทุกคนก็ใส่อยู่นะฮะสวยมากเลยนะครับ
ก็ใส่ครับ
อ่า เอาเลยครับ
เรามีคำถามให้ถามให้อ๊อฟตั้งคำถามหนึ่งคำถามดีกว่า ของของอ๊อฟเนี่ยจะเป็นเสื้อสำหรับผู้ชาย
สำหรับผู้ชายนี่จะเป็น
ของน้องดีมเนี่ยสำหรับเป็นผู้หญิงให้ตั้ง
ไซส์ L นะฮะ
ให้ตั้งคนละหนึ่งคำถาม ใครตอบถูกเดี๋ยวเราให้เสื้อตัวนี้ไปเลย
อ่าไม่ได้ดูอ่ะไม่รู้อ่ะ
คำถามเอายากหรือง่ายครับ
อ่าอ่าแล้วแต่แล้วแต่ทาง
แล้วแล้วแต่นะฮะ
อ่าทางอ๊อฟก่อนครับ
คำถามเหรอครับ คำถามนี้เลย ฮะ
ถามว่าพี่อ๊อฟหล่อจัง
เอ่อหนังเรื่องนี้เป็น เป็นเป็นหนังที่ เอ่อจะมีมีความสำคัญในในแถบภาคไหนของประเทศไทยครับ ภาคไหนครับ
อาจจะให้ใครตอบ
ใคร
ยังไม่ได้เลือก
ดี
ดีเนี่ย
เลยยังไม่เลือกเลย เดี๋ยวเปลี่ยนคำถามเลยนะก็อย่างนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยกมืออีกทีนะครับเอามือจับที่หูก่อน
เอาอย่าง เอาอย่างนี้เพราะว่าเสื้อตัวเนี้ยผู้ชายต้องใส่เพราะฉะนั้นให้ผู้ชายตอบ
อ่าให้ผู้ชายตอบนะครับ คนไหนเป็นผู้ชายก็ได้ครับบ้างเฮ้ย
ยกยกมืออยู่ข้างหลังเสื้อเหลืองๆนะครับ
ผู้ชายค่ะ ผู้ชาย
อ่ะจับหูไว้ครับหนึ่งสองสามยกครับ อ่าคนเอ่อคนคนไหนคนไหนคนไหน
คนไหนเนี่ย
ตลกตลก
เอาเอาคนคนเสื้อเหลืองหลังแล้วกันพอดีลูกเขาลูกเขาแบบจับพ่อยกเลยพ่อยกเร็วๆเอาพี่เสื้อเหลืองครับ
มองไม่ทันเลย
อ่ะพี่เสื้อเหลืองเชิญบนเวทีครับ
เชิญเชิญเชิญครับเชิญฮะ
ได้เลยครับผม
แถวอย่ารุมน้องนะฮะเพราะไม่นั้นเดี๋ยวจะเกิดการชุลมุนวุ่นวายเดี๋ยวผม
ไม่งั้น เดี๋ยวโทรม
<laughs> เดี๋ยวผมให้น้อง ผมบอกว่าอ่าผมบอกก่อนว่าคือมันมีอยู่เอ๊ะเดี๋ยว มันมีอยู่สามสิบแผ่นถ้าหมดแล้วหมดเลย พร้อมลายเซ็นน้องทั้งสามคนเดี๋ยวผมให้น้องลงไปเซ็นข้างล่างนะครับ ขอความกรุณาอย่ารุมน้องเข้าแถวกันมานะครับโอเคเชิญข้างล่างครับทั้งสามคน
เชิญครับเชิญ